เล่นเกมแล้วใช่ดิ อย่าเล่นไหมล่ะ อย่าเล่นก็รอเนี่ย อย่าไลฟ์ Roblox ตอน 6:30 โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ไลฟ์ Roblox ตอน 6:30 เดี๋ยวผมมีเวลาว่างแล้ว รอแป๊บนะครับ โอเครอแป๊บนะครับ รอ เพื่อนๆจะเล่นไหมเนี่ยทักมาถามดิ โอ้ไม่ใช่แล้วเวทนี่ไม่ใช่ปื้มไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เล่นไหมเนี่ยเล่นไหม เล่นหรือเปล่าปื้ม เล่นหรือเปล่า เดี๋ยวเข้ามา30 นาทีเว้ยผมจะไลฟ์กัน30 นาทีนะ โอเค เราไปเริ่ม chapter กันเลยนะครับ รอแป๊บนะครับ ไปนี่หว่า เสื้อสวยดีนะเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดด้วย เปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอ เปลี่ยนใหม่หมดเลย รอแป๊บนะครับ อ้าว ไอ้บอส ไอ้บอสเล่นไอ้บอสเล่นนี่ไงนี่ไง นี่ไงบอสเนี่ย100 วายเนี่ย เนี่ยบอสเล่นเนี่ย <laughs> บอสพิมพ์ดิบอสพิมพ์บอสพิมพ์ KFC KFC เฮ้ยบอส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 ลองพิมพ์ดิบอสลองพิมพ์เลย ไอ้เดี๋ยวตบแม่งแหละบังกล้องไอ้เดี๋ยว ไงพวกชายชาตรี นี่ไงชายชาตรี บอสเราต้องไปเปลี่ยนชุดกันหน่อยไหม พร้อมจะมาเล่นถล่มผีกันหรือยัง เฮ้ยไอ้บอสดูนะเปลี่ยนชุดหน่อยไหมเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่า เข้ามาในเกมก่อนแล้วกัน รอไอ้บอสรอแป๊บรอแป๊บ บอสเลยกูว่าวันนี้ไม่ได้เล่นหรอกไปกันเถอะ ไปกันเลยไปเลยไหม เฮ้ย นี่ ตั้งห้องเลย โอ้มี4 chapter เอา chapter 1มาบอสมา
อย่าเล่นสองคนอย่า
แต่ต้องเล่น2คนในบอส นี่ไงโอ้ texture ยังโหลดไม่เสร็จเลย Shift L2 เพื่อวิ่ง เอม โอ้ สว่างนะเนี่ย เฮ้ยแป๊บซี่แมน แป๊บซี่ เฮ้ยบอสยังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา อย่าไปใส่เลย <laughs> รอเล่นรอเล่นใส่ได้ใส่ได้มา เดินมาดิ เดี๋ยวจะเป็นติดบั๊กอะไรอ่ะ เดินมาเดินมา เดินมาเลย ต้องปรับกล้องก่อน เดินมาเดินมาเดินมาเลยบอสเดินมาเลย เอาบอสไปไหนเร็ว เอาหายตัว เฮ้ยไปไหนวะ เอาบอสหายตัวบอสหายตัว บอสหายตัวอย่างนั้นเหรอ บอสหายตัวไปไหนเนี่ย นี่มันรอยเท้าแห่งชายชาตรีนี่ โอ้โหชายชาตรี มีอะไรหรือเปล่าอะไรเนี้ย หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ไม่เข้า เฮ้ยกระเป๋าแบรนด์ไนกี้ <laughs> ได้อาชีพใหม่คือการขโมยแล้ว โอ้ยไปดิ ว่าไง ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อนบีมว่าไง ไป หลบแบบดิจิตอลน่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ตามรอยเท้ามามันให้กูไปไหนเนี่ย นี่หน้าห้องนี้แหละ เอ๊ะ ว่าแต่เหม็นจริงๆเลยห้องเนี้ย ไม่เป็นไรแต่ด้วยพลังแห่งชายชาตรีน่ะเขาไม่กลัวกันหรอกนะผีผงผีเผืออะไรน่ะ พลังแห่งชายชาตรีเขาไม่กลัวกันหรอก Roblox ไงเพื่อน เนี่ย โอ้ เฮ้ยบอสไปไหนแล้วเนี่ย เป๊ปซี่ มึงรอแล้วเหรอ รอไม่รอเลยแล้วต้องให้กูไปหยิบกุญแจมาอีกเนี่ย ต่อย นี่ไงไปเปิด โอ้ยมาเร็ว เฮ้ยไปดิติดบั๊กอะไร อะไร แลบช้าอะไรวะ เล่นช้าโอ้ยไม่ช้าหรอก โอ้ต้นซากุระ อะไรหรือนี่ ก็อะไรบะว่าเฮ้ยซับมันเร็วไปไหนเนี่ย ว่าไม่ทันเลย โอ้ กินผลโกมุโกมุเข้าไปก็เลยเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว อย่าไปลบหลู่สิ <laughs> เข้ามาในไหนเนี่ย เลย ว่าไม่ออกไม่ต้องอ่าน <laughs> เหี้ยมันยากปวดขี้มึงก็ไม่บอกกูอะ ปวดขี้มึงก็ไม่บอก มาเร็ว ไปตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้เปล่า เฮ้ยมา เฮ้ย นี่มันติดบั๊กอะไรเนี่ย ติดบั๊กอะไร มาดิเร็วๆ เหรอ เฮ้ยยายเพิ่มเกมชนไก่มั้ง เฮ้ย ไปตรงไหนก่อนวะ เย่
ที่มันลงไป
ว้า นี่ห้องโดนตีนี่วะห้องโดนตี
เอ๊ะ
บอสรีบอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยบอสมันรีบอ่ะ จะรีบไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยติดบั๊ก ใส่แม่งเลย ใส่เลยเนี่ยใส่เลย ที่หลังอย่ารีบดิบอสมันทำไมมึงชอบรีบจังวะ
ช่องอาหารบางที่ตอนที่มันกดติดตาม
ทำยังไม่ได้กดอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแล้วเอาไม่เอาได้ไหม โอ้โห เฮ้ย จะกลับบ้าน จะกลับบ้าน กูจะกลับบ้าน ตู้ ตู้ บอสรีบอีกแล้วจะรีบไปหามันทำไมเนี่ยจะรีบไปหามันทำไม อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ ใจเย็นนะน้องชายเห็นอะไรด้านหน้าไหม ใครจ้องอยู่ข้างหลัง ไม่มีมีแต่ด้านหน้า เอาบอสหันมาโอ้จะถ่ายรูปซะหน่อยโอ้ ผมคิดว่าเก่งกันก็มา บอสรีบอีกแล้ว โอ้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ไม่มีไม่มี อะไรไหนไหนไหน ไอ้ปื้มช่วยกูทำจับจางหน่อย 6:30จะไลฟ์ Roblox ทุ่มครึ่งจะไลฟ์ Mobile Legends
มีไลฟ์ยังไม่
ก็บอก
ไลฟ์หรือยัง
ก็บอกว่าอยู่ อะไรระวังสะพานไม่มี ไม่มีเอา โอ้โห ภาพแบบ 3D เอา texture มาแปะได้ยังไงเนี่ยคนทำเขาเจ้า ไป โอ้ยอย่า เฮ้ยกูว่าแล้วระวังสะพาน
แม่ค่ะไว้ช่วยพี่เบสคุย
กูจำไม่ได้แล้ว กูไม่ได้เล่นแบบนี้นานนะปื้ม เดี๋ยวหัวใจวายก่อนนะเนี่ย บอสขยับเร็ว บอสขยับ บอสอย่าทิ้งกู ขยับ ช่วยจำด้วยช่วยกูจำด้วยเมื่อกี้ตกใจไปเลย แม่งเอ้ย ตกใจ ไอ้บอสคำหยาบเซนเซอร์เซนเซอร์ไอ้บอสคำหยาบไม่เอา มาดิเร็วแบบซี่ ตกโต๊ะอะไรมึงเนี่ยมึงไม่ต้องตกหรอก เดี๋ยวเราต้องดูคอมเมนต์นะปื้มด้วยมันจะบอกทางเราเว้ย และเขาวงกตอีกแก้ววงกตเหรอ มันเกมผีเลยมันก็เกมผีอยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ย ตัวเปิดพระนคร บอสไฟพริบบอสไฟกระพริบเฮ้ยคนละเกมคนละเกมโทษทีโทษที เฮ้ยเหมือนรู้ทาง โอ้โหมันเป็นใครแตกเนี่ยเหมือนแตกเหรอ มันแตกหรือเปล่า ไอ้มัน นี่ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง ให้โป้งเดียวก็พอแล้ว
ให้ระวังผีนะ ระวังผีนะ ถ้าเก็บคีย์ปุ๊บผีจะมาแล้ว
ผีมันมาเลยเหรอ มึงเล่นเกมนี้ก่อนกูมึงก็รู้ดิ
หาย
เอ้บอสไปไหนอะ เบสเหรอไม่ กูไม่ใช่คนอย่างนั้นปื้ม ขอ ไม่ เดี๋ยวมันมาหากูไอ้ปื้ม
ผีมันจะมา
ระวัง ยังมีแต่ทางตันนะ มึงช่วยกูหน่อยดิ เฮ้ยเหี้ย แม่งเอ้ยแม่งไอ้ปื้มไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ปื้มไอ้เหี้ยไม่บอกกูเลยนี่ แม่งไม่บอกกูเลย
บอกให้ผีเริ่มอาละวาดละ เริ่มได้คีย์ยัง ได้แล้วไม่ต้องหาแล้วหาประตูเลย
เฮ้ยปื้มเก็บบวงนางกูด้วย
เออถ้ามีป้ายเริ่มไม่เข้าใกล้แล้วเริ่มเข้าใกล้
อ้าวที่บ่ายแล้ว ผีมาปิดไอ้ปื้มไอ้ เฮ้ยมันไม่มีคนช่วยกูเลยอะ ไอ้บอลไปไหนอะ บอลไปไหน นี่ไม่มีคนช่วยกูเลย กูต้องไปเอาคีย์ใหม่อีก ช่วยกูหน่อย ทางปราบเซียนเหรอเอ๊ะกูเซียนแบบนี้อยู่นะ
โอเค
เมื่อก่อนเราเล่นด้วยกันนี่ปลื้มจำได้หรือเปล่ามันคืออดีตกัน
เอ สมาตามกู ไปไหน
ก็ลองไอ้หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ยไอ้บอลเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าเหี้ย แม่งเอ้ย มึงกล้าไปทางนั้น ไอ้ยี่ ทางแม่ง มันเป็นทางประตูแล้วผีดักอะ ผีลูฟี่หมวกฟาง มันไม่เย่หรอกมันกินผลกมุกมุเข้าไป เพิ่งดูไอ้บอสดิ ดูไอ้บอสดิทุกคน เหมือนตอนนั้นอ่ะให้เราไปหาประตูกันอ่ะมึงดูดิ ไปไปเดินไปเดินไปเดินไป เดินเดินเดินมึงรู้ทางกันรู้ทางก็เดินไป เหี้ยว่า ไปไปไป ไปไปอย่าพากูไปหาผีไม่พอ ไปเชี่ยเชี่ย บอลพากูหาผีทำไม พากูมาหาผีทำไมเนี่ย จะวันนี้กูจะผ่านด่านนี้ไหมเนี่ย ไม่ยอมกู ไอ้บอลพากูหาผีอ่ะ จะผ่านได้ไหมวันนี้ รถสามรอบจนดินละ ยังไม่ชินดิด่านนี้กูไม่ได้เล่นด่านนี้นานมึงเข้าใจไหมฮะมันไม่มีคนช่วยกูด้วย กูน่าจะต่อ EP 2แล้วแหละ EP 2อะไป ไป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 บอส ทางตัน ทางตัน เย้ เย้ ไอ้เหี้ยบอสหาย บอสหาย บอสอยู่ไหน เหี้ยทางตัน บอส บอสหาย เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย เร็วไปเร็ว เร็วไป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 
เดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตาม
ไป
เดี๋ยวกูตาม
ตามกูอีกแยะ
เดี๋ยวกูตามจริง อุ้ยมืด
เฮ้ย
เฮ้ยฟังอยู่นะ
โอ้ทางตันอีกแล้ว ไอ้บอสผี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 ได้ยินเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้าระวังระวัง โอ้ แม่สาวน้อย ผีมันอยู่ตรงนั้นประตูก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม คิดเหมือน ไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้วโอ้โหโอ้ใส่ เกียร์ใส่เกียร์ อย่าหมดนะ โอ้โห บอสไม่ตามกูมา โอ้โหทางตันอีก โอ้โหทางตันอีก ไอ้บอสตามมาดิ ยังวันนี้กูจะผ่านไปเนี่ย
เอามามามาอาที
ไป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 บึ้มไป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 
ไปทางไหนบอก
ถ้าทำแบบนั้นนะมึงจำได้ไหม chapter 3มันจะเข้าใส่ให้สุดเลย นี่บอสมาตรงนี้จำเริ่มจำทางนะ มาด้านหลังมาด้านหลัง บอส บอส
วิ่งไปไหนอะ วิ่งไปไหน กูวิ่งเข้า safe zone ตลอดเลย
เฮ้ย
ทดสอบเกียร์
ด่านมันอยู่ไหนวะ
ไอ้ปื้มต้องเข้ามาแล้วแหละ
เอ้ยอย่า
น่าจะตรงนี้เพราะมันมีป้ายอ่ะ
เดี๋ยว
ถ้ามีป้ายแสดงว่าต้องอยู่ใกล้ประตู
ไอ้ปื้มบอกทางกูดิ
ทฤษฎีอ่ะถ้ามีป้ายแล้วมันต้องอยู่ใกล้ประตูเนี่ยใกล้ถึงแล้วตรงไปเลยตรงตรงตรง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ประตูเฮ้ยมันเจอประตูกูไม่ได้เอาคีย์มา
เหยียบ เอาเลยนิ้วโป้ง
ไม่ได้เอากุญแจมา ดีจริงๆ ครับพี่ พี่ ไป โอ้โห กูไม่ได้เอาคีย์มาแม่ง วันนี้ต้องผ่านแล้ว ผ่านด่านนี้กูไม่ได้พอแล้วบอสมาบอสมาตามมาตามมา ไม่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  ไม่ปื้มเจอประตูแล้วใช่ไหม เจอประตูปั๊บ ทีนี้เอาอย่างไงรู้ไหม ไม่ได้เอากุญแจไป นี่โคตรเยี่ยนเลย ตามพี่มาไอ้หนู จำทางประตูได้แล้ว ดูหลังดูหลังมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ นี่ เราเล่นด้วยอยู่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เชี่ย ไม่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 โอ้ยเชี่ย อันหนึ่ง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  เฮ้ย อ๋อ
อ๋อเล็กหาย
บอส บอสมาเร็วประตู ไป บอสเปิดประตู
เอา เอา เอากูหลุด
เอาไอ้บอลหลุด เอา ไอ้บอลหลุด
ไม่ตาย
ไอ้บอลหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฟรมอ่านแล้ว
ผีเดินเฝ้าประตู ไอ้เจ้ากูอยู่คนเดียวอะ มึงเข้ามาดิ
เฮ้ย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 
มา เข้ามาให้หมดเลย